สวัสดีครับ ผมเฟิร์สนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแมวดำตัวกลม วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมใหม่นะครับ มีชื่อเกมว่า Luna Origin นั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับเคยเปิดเมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้วนะครับ ก็กลับมาเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเปิดจริงนะครับในช่วงเดือนตุลานะ ยังไม่ระบุวันนะครับ และก็มีภาษาไทยแน่นอนนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับในส่วนของเซิร์ฟเกาหลีนะครับ ว่ามีระบบอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมในส่วนของระบบนะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะพาไปดูในส่วนของระบบเลือกอาชีพกันก่อนนะครับ ว่ามีกี่อาชีพที่น่าสนใจบ้างไป เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับเราอยู่ในหน้าต่างสร้างตัวละครและเลือกอาชีพนะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็จะมีอยู่ สาม เผ่าด้วยกันนะครับ ได้แก่เผ่าเอลฟ์เผ่ามนุษย์ และเผ่า Dark Elf นั่นเอง ซึ่งการเลือกอาชีพในเกมนี้นะครับจะล็อกเพศและล็อกเผ่านะครับ โดยอาชีพแรกนะครับที่เพื่อนๆเห็นนะครับจะเป็นอาชีพ Hunter นะครับจะเป็นเผ่าเอลฟ์ชาย อาวุธที่ใช้คือธนูนะครับ โดดเด่นการโจมตีระยะไกลนั่นเองนะครับ อาชีพที่สองนะครับคือ Crusader นะครับคือเผ่าเอลฟ์หญิงนะครับ โดดเด่นไปทางด้านแทงนั่นเอง อาวุธที่ใช้นะครับจะเป็นกระบองโล่นะครับ อาชีพที่สามครับคือ Warrior นะครับเป็นเผ่ามนุษย์ชาย จะใช้ดาบใหญ่เป็นอาวุธนะครับ จะใช้ดาบใหญ่เป็นอาวุธนะครับ โจมตีระยะประชิดนั่นเองนะครับ อาชีพที่สี่นะครับ Cleric นะครับเป็นเผ่ามนุษย์หญิงนั่นเอง อาชีพนี้นะครับจะโดดเด่นไปทางด้าน support นะครับ ใช้ไม้เท้าเป็นอาวุธนะครับ อาชีพที่ห้าครับคือ Dark Wizard นะครับเป็นเผ่า Dark Elf ชายนั่นเอง อาวุธที่ใช้นะครับคือไม้เท้านะครับ โดดเด่นไปทางด้านโจมตีเวทธาตุนั่นเองนะครับ เช่นไฟ สายฟ้า น้ำแข็งนะครับ อาชีพที่หกนะครับ Warlock นะครับอยู่เผ่า Dark Elf หญิงนั่นเองนะครับ อาชีพนี้นะครับสามารถเสก summon มาช่วยสู้ได้ด้วยนะครับ ในส่วนของอาชีพนะครับขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ในเซิร์ฟเกาหลีนะครับมันจะมีอาชีพอื่นเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูเนาะสำหรับเอลฟ์หญิงนะครับจะมีอีกอาชีพหนึ่งนะครับ อาชีพนี้ผมไม่แน่ใจว่าชื่ออาชีพอะไรนะ แต่ว่าใช้เป็นไม้คทานะครับ แล้วก็โล่นั่นเองนะครับ น่าจะเป็นแท้งกึ่ง support นะครับ ส่วนตัวเดาว่าน่าจะเป็นอาชีพ Priest นะครับ ต่อไปเผ่ามนุษย์ชายนะครับ ก็จะมีอีกอาชีพให้เลือกครับ นี่อาวุธที่ใช้คือปืนนะครับ ผมเดาว่าน่าจะเป็น Gunslinger นะครับ ต่อไปเป็นเผ่ามนุษย์หญิงนะครับ ก็จะมีอีกอาชีพหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาครับ นี่เป็นดาบคู่นั่นเองนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นอาชีพ Swordsman ไม่ก็ Assassin นะครับ ประมาณนี้เนาะ ในส่วนของเซิร์ฟไทยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีแค่ หก อาชีพหลักให้เลือกก่อนนะครับ หรืออาจจะมาทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็รอชมตอนเดือนตุลาแล้วกันนะครับ เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับ เราอยู่ในตัวเกม Luna Origin เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะมารีวิวระบบเกมนะครับที่น่าสนใจให้เพื่อนได้ดูกันนะครับอ่ะอย่างแรกเลยนะครับเพื่อนๆดูที่กราฟิกตัวละครนะครับทำออกมาได้น่ารักมากๆ อันนี้ผมใส่แฟชั่นแมวดำด้วยนะครับ แล้วก็ monster ในเกมครับก็ทำมาได้ค่อนข้างดีครับ กราฟิกก็ดูสดใสงดงามดีนะครับสำหรับตัวเกมนะครับเราสามารถซูมเข้าซูมออกได้แบบนี้นะครับ แต่ว่า ไม่สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ในส่วนของแผนที่นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายนะครับก็จะมีแผนที่ให้เราดูนะครับ กดเข้าไปดู นี่จะเห็นว่ามีแผนที่ค่อนข้างเยอะนะครับ อ่า ถือว่าค่อนข้างกว้างเลยนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายล่างครับ เราสามารถ setting ยาได้ด้วยนะครับ โดยตั้งเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เกมนี้ก็จะมีทั้งยา เอช พี แล้วก็ยามานานะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็คือเลเวลของผมนะครับ สี่สิบเอ็ด หลอดด้านบนนะครับคือหลอดเลือด หลอดล่างนะครับคือมานา ส่วนที่เป็นลูกโลกนะครับคือ passive นั่นเอง ส่วนทางด้านขวาครับจะเป็นไอคอน skill นะครับ สามารถใส่ได้สูงสุดถึง หก skill นะครับ แล้วก็จะมีไอคอนเก็บของนะครับ ไอคอนสัตว์ขี่ แล้วก็ auto นะครับ มาดูที่ด้านขวาบนครับที่เป็นรูปขวดยาแล้วก็เหรียญเนาะ อันนี้จะเป็นร้านค้า cash นั่นเองนะครับ ก็จะมีของมากมายเลยนะครับที่ขายนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ แต่ว่ากดให้ดูคร่าวๆแล้วกันเนาะ นี่ก็จะมีเกี่ยวกับพวกกาชานะครับ เป็นพวกกาชา costume กาชาสัตว์เลี้ยง อันนี้มีแน่นอนนะครับ ส่วนนี้ครับน่าจะเป็นพวกแพ็คเหรียญทองนะครับ อ่านี่ไง พวกนี้น่าจะเป็นแพ็คกาชา costume นะครับ แล้วก็พวกกาชาสัตว์เลี้ยง สัตว์ขี่อะไรประมาณนี้นะครับ อ่านี่ก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับ อ่านี่เป็นพวก costume นะครับ ต่อไปไอคอนกระเป๋านะครับ อันนี้จะเป็น ยู ไอ กระเป๋านะครับ อันนี้คือทางด้านซ้ายที่เราใส่อยู่เนาะ ก็จะมีพวกชุดอาวุธเครื่องประดับนะครับ ตามมาตรฐานเลย แล้วก็พวกอาวุธชุดเนี่ยจะมีเกรดด้วยเห็นไหมมันจะมีเกรด C เกรด B นะครับ สูงสุดน่าจะเป็นเกรด S นะครับผม นี่จะเป็นพวกลงพวก rune นะ ข้างบนก็จะมีแบ่งหัวข้อนะครับ พวกอาวุธ ยานะครับ อะไรพวกนี้นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะมีความจุของเป้ด้วยนะครับ ส่วนอันขวานะครับน่าจะเป็นชนิดนะครับ ถัดมาตรงนี้นะครับจะเป็นทองในเกมนั่นเอง ต่อไปหัวข้อรูปดาบโล่นะครับ สำหรับหัวข้อตรงนี้นะครับ นั่นก็คือ dungeon ต่างๆ นั่นเองนะครับ อย่างแรกเลยคือหอคอยนะครับ อ่ะ กดให้ดูก่อน สำหรับเกมนี้นะครับ ก็จะมีการไต่หอคอยด้วยนะครับ ตามค่าพลังของเราที่เราไหวนั่นเองนะครับ ส่วน dungeon ที่สองนะครับ จะเป็น dungeon item นั่นเองนะครับ กดให้ดูก่อน ในส่วนของ dungeon item นะครับ ก็จะมีหลากหลายมากๆเลยครับ ตามเลเวลและความยากเนาะ อย่าง dungeon เนี้ยเลเวลสี่สิบใช่ไหม อันนี้หกสิบ อันนี้แปดสิบ อันนี้เก้าสิบนะครับ โอ้ มีเป็นร้อยนะ สูงสุดเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเลยนะครับ โอ้ แสดงว่าเลเวลเรานี่น่าจะสุดที่หนึ่งร้อยสี่สิบหรือเปล่า หรืออาจจะมากกว่านั้น อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ ส่วนทางขวานะครับจะเป็น dungeon ประจำสัปดาห์นะครับ อันนี้ผมยังไม่ปลดล็อกเนาะ อันนี้คือ World Boss นะครับ แล้วก็อันนี้คือ Arena สำหรับ Arena เราลงได้ไหมตอนนี้ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ สำหรับ Arena ตอนนี้ผมลงไม่ได้นะครับ เขาน่าจะนับ season อยู่นะครับ ตรงด้านขวานะครับจะมีร้าน Arena ด้วยนะ กดให้ดู นี่เราสามารถใช้เหรียญ Arena นะครับ มาแลกของได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนทางขวานะครับจะเป็น Battle Royale นะครับ อันนี้ผมยังไม่ปลดล็อกนะ ส่วนอันถัดมาครับคือ dungeon ทรัพยากรนะครับ อาจจะกดให้ดูก่อน ในส่วนของ dungeon ทรัพยากรนะครับ ก็น่าจะมีความยากเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ผมยังไม่ปลดล็อกด้านล่างนะ ส่วน dungeon ต่อไปครับจะเป็นการโจมตีกิลนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นสงครามกิล ส่วนนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเกี่ยวกับกิลเหมือนกันนะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับคือสนามรบเซิร์ฟเวอร์ อันนี้ก็ยังไม่ปลดล็อกนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูหัวข้อรวมๆกันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่หมวดอัศวินก่อนเลยสำหรับหน้าต่างนี้นะครับจะเป็นหน้าต่าง status ตัวละครนะครับ เราสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางด้านซ้ายนะครับ ว่าค่า status เรามีเท่าไหร่เช่น เลือด mana นะครับ โจมตีแรงเท่าไหร่แม่นยำเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนทางด้านขวานะครับจะเป็นข้อมูล อี พี นะครับ แล้วก็วันที่เราสร้างตัวละครนั่นเองนะครับ ไอคอนต่อไปครับที่เป็นรูปเสื้อ ในส่วนหัวข้อนี้นะครับจะเป็นหัวข้อ costume นั่นเองนะครับ ต้องบอกว่า costume ในเกมนี้นะครับเยอะมากๆเลยนะครับ นี่เห็นไหมชุดเยอะมาก ชุดมันอาจจะขึ้นช้านิดนึงครับ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับ ส่วนใหญ่ที่มีจะเป็นชุดแมวนะครับ อ่า ต้องบอกว่าเกมนี้ถือว่าทำแฟชั่นได้เยอะมากๆครับ อันนี้เป็นชุดปลานะครับ <laughs> โคตรเกรียน อันนี้ชุดแม่ ออกล็อกๆนิดนึงนะฮะ ค่อนข้างเท่เลยนะครับ หัวข้อต่อไปครับคือ skill อย่างอาชีพที่ผมเล่นนะครับจะเป็น Dark Wizard นะครับ มันก็จะมีสามสายเนาะ ทางด้านซ้ายที่ผมเล่นน่ะมันจะเป็นสายฟ้านะครับ อันกลางจะเป็นธาตุไฟ อันขวาจะเป็นน้ำแข็งนะครับ จริงๆเราเล่นผสมได้ไหม ก็เล่นผสมได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่อยากเปลือง point นะครับ ก็แนะนำว่าเล่นตรงสายไปเลยดีกว่านะครับ เพราะว่า skill ก็ใส่ได้แค่หกช่องนะครับ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะ mix ได้นะครับผม ส่วนทางด้านขวาครับ นี่แถบนี้นะแนวตั้งนะครับ อันนี้จะเป็น passive ที่เราสามารถอัพเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วมันก็จะมี passive นี้อีกนะครับ เกี่ยวกับพวกเลือด mana นะครับ โจมตีธาตุต่างๆ อะไรพวกนี้นะครับ ในส่วนของข้อด้านบนตรงนี้ครับ เราสามารถ reset skill ได้นะครับ แต่ว่าในเซิร์ฟเกาหลีอ่ะมันต้องใช้ของนะครับ เนี่ยมันจะมาที่หัวข้อเนี้ย ผมไม่รู้ว่าใบไหนนะครับ น่าจะเป็นใบแรกหรือเปล่านะครับ ที่สามารถรีได้ หัวข้อต่อไปนะครับ คือสัตว์เลี้ยง นี่ต้องบอกว่านอกจากแฟชั่น costume นะครับ เกมนี้นะครับก็มีสัตว์เลี้ยงค่อนข้างเยอะนะครับ และต้องบอกเลยว่าสัตว์เลี้ยงในเกมนี้นะครับ มีระดับด้วยนั่นเองนะครับ จะเห็นว่ามีระดับ S เนี่ยที่ผมได้มาคือ Panda มี B มี C นะครับ อันนี้มันจะขึ้นช้านิดนึงนะ อ่ะเดี๋ยวตัวนี้เป็นระดับ B นะครับ อ่า ตัวนี้ก็ระดับ B นะ เหมือนแมวน้ำเลย อ่า นี่ภาพมันขึ้นช้านิดนึงครับ เพราะว่ามุดเล่นในเซิร์ฟเกาหลีนะ อ่าเนี่ยมีหลายตัวนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้กันเนาะสำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับ หัวข้อต่อไปครับคือสัตว์ขี่ อ่าสำหรับสัตว์ขี่นะครับ ผมมีแค่ก้อนเมฆตัวเดียวนะครับ ส่วนเกมนี้นะครับมีสัตว์ขี่เยอะไหม มีเยอะนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตรงคอลเลกชันอีกทีแล้วกันนะครับ หัวข้อต่อไปครับคือ quest ประจำพื้นที่นะครับ อันนี้ไม่สำคัญเท่าไหร่เนาะ หัวข้อต่อไปครับคือการ craft นั่นเอง นี่เกมนี้นะครับเราสามารถ craft item ได้นะครับ โดยการหาวัตถุดิบทางด้านขวานะครับ ก็ใช้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเกมนี้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าหายากแค่ไหนนะ มีอะไร craft บ้างอ่ะมีถุงมุ้งถุงมือนะครับ ชุดกงชุดเกราะนะครับ อาวุธก็สามารถ craft ได้ อ่ะประดับก็ craft ได้นะครับ น่าจะ craft ได้หมดเลยเนาะ โอเค อันนี้มีให้เลือกเยอะเลยนะครับ หัวข้อต่อไปครับคือการผสมนะครับ ในเกมนี้นะครับเราสามารถผสมพวก rune ได้นะครับ น่าจะเป็นก้อนใหญ่ขึ้นหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ หัวข้อต่อไปครับคือคอลเลคชันสะสม สำหรับเกมนี้นะครับ เวลาเราได้ costume มานะครับ หรือว่าได้ผู้สัตว์เลี้ยงอ่าสัตว์ขี่อะไรเงี้ย เราสามารถเอามายัดลงสมุดได้นะครับแล้วเราก็จะได้ค่า status ถาวรทางด้านขวานั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ หัวข้อต่อไปนะครับคือแลกเปลี่ยนนะครับ อันนี้ผมยังไม่ปลดล็อกนะ อันนี้ข้ามไปก่อนละกัน ต่อไปจะเป็นภารกิจรายวันนะครับ อันนี้ก็ไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับ ข้ามไปเลย ส่วนอันถัดมาครับคือพวก achievement นะครับ หรือว่าความสำเร็จครับ อันนี้ก็ข้ามไปแล้วกัน ส่วนระบบต่อไปครับคือกิลอ่า อันนี้คือระบบกิลนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าสักกิลดูไหม รู้สึกว่าจำนวนสูงสุดจะได้ ห้าสิบ นะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองเข้าสักกิลหนึ่งอ่า ตอนนี้ผมเข้ากิลใครมาก็ไม่รู้ครับเวลสี่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นรายชื่อสมาชิกนะครับ อันนี้น่าจะเกี่ยวกับพวกบอสกงบอสกิลนะครับ อันนี้น่าจะเป็นผู้อันดับในกิล อันนี้น่าจะเป็นร้านค้ากิลนะครับ มีพวกสกอร์ตีบวกอะไรพวกนี้ให้เราแลกเนาะ หัวข้อต่อไปครับคือจัดอันดับนะครับ อ่า เราสามารถมาดูจัดอันดับ ranking ได้ครับ เช่น อาชีพไหนอันดับหนึ่งนะครับ ค่าพลังสูงสุดเลเวลสูงสุดอะไรประมาณนี้นะครับ หัวข้อต่อไปครับคือหัวข้อคลังนะครับ อ่า ผมชอบเกมนี้มากนะครับ มีคลังเคลื่อนที่ด้วยนะครับ อันนี้ชอบมากเลย หัวข้อต่อไปครับคือตระกูลนั่นเอง สำหรับเกมนี้นะครับสามารถตั้งค่าความสัมพันธ์ได้นะครับ เช่นพี่น้องเพื่อนแฟนตรงนี้เราสามารถตั้งได้นะครับ หัวข้อต่อไปครับคือการสกัดสำหรับการสกัดในเกมนี้นะครับคือการเอา costume มาย่อยนะครับ แล้วก็ได้เป็นเศษผ้า ผมคิดว่าเศษผ้านี้น่าจะเอาไปแลกแฟชั่นอีกทีหนึ่งนะครับ หัวข้อต่อไปนะครับคือการผลิตแบบพิเศษนะครับ ต่างจากอันเดิมยังไงนะครับ ผมคิดว่านี้น่าจะเป็นขั้นสูงกว่านะครับ โดยการเอาอาวุธขั้น A นะครับมา craft เป็นขั้น S สูงสุดนั่นเองนะครับ เนี่ยน่าจะใช่นะครับ อ่า ผมว่าใช่แหละ เป็นการเอาของที่เป็นระดับ A นะครับมาอัพเป็นขั้น S สูงสุดนั่นเองนะครับ หัวข้อต่อไปครับคือสารานุกรมนะครับสำหรับสารานุกรมนะครับ เราสามารถดูได้หมดเลยนะครับ พวก monster ต่างๆนะครับ อ่า ระดับอะไรนะครับโอ้ตัวนี้น่ารักมากนะครับ ภาพขึ้นช้านิดนึง อ่า ตัวนี้น่ารักมากครับ ระดับ S เลยนะ อันนี้ระดับ อาร์ เอส นะครับ อืม อาร์ เอส หน้าแบบ <laughs> หน้าตาเอาเรื่องนะฮะอ่ะดู ยู อาร์ บ้างสิ โอ้ ยู อาร์ มีตัวเดียวนะครับ เป็นระดับบอสหรือเปล่า ส่วนทางด้านบนนะครับ ก็สามารถดูเพิ่มเติมได้นะครับ น่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับข้อมูลสัตว์เลี้ยงสัตว์ขี่นะครับ อันนี้จะเป็นสัตว์ขี่แน่นอนนะครับ ดูได้นะครับ ดูได้หมดเลย อันนี้เป็น costume นะครับ อ่า คอสตง costume แล้วก็ดูได้นะครับ นี่สารานุกรมนะครับ พวกชุดอาวุธก็สามารถดูได้นะครับ นี่เกมนี้ค่อนข้างละเอียดเลยนะครับสำหรับสารานุกรมเนาะ นี่ตัวนี้จะเป็นหัวข้อพืชนะครับ เออละเอียดมากๆเลย หัวข้อสุดท้ายครับคือความสามารถของ hunter ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นหัวข้อการล่า monster นะครับ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นการเก็บอะไรหรือเปล่านะ แต่คิดว่าน่าจะเก็บอะไรได้บางอย่าง เช่นค่า status นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะ มาดูหัวข้อด้านล่างนะครับ อันนี้น่าจะเป็นปฏิทินหรือเปล่า อ๋อ อันนี้เป็นอีเวนต์นะครับ อ่า เป็นอีเวนต์เจ็ดวันอะไรพวกนี้ อ๋อใช่ครับ อันนี้เป็นอีเวนต์นะครับ มี สิบสี่ วันด้วย โอเค อ่ะสำหรับที่เหลือก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับ แต่ผมจะรีวิว action skill ให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าเป็นประมาณไหนเนาะอ่ะที่สำคัญเกมนี้นะครับ ตอนที่เราจะกด auto นะครับ เราสามารถตั้งได้ด้วยนะว่าต้องการให้ตี monster ตัวไหนนะครับ อันนี้โคตรดีนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู action กัน นี่ action skill นะครับ สาย mage ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมเล่นเป็นสายฟ้าเนาะเห็นไหมมีเสกเมฆด้วยนะครับ นี่เสียง skill น่ารักมากอ่ะดูใกล้ๆนะครับ action ก็ทำมาได้ค่อนข้างโอเคนะครับสายฟ้าเห็นไหมปลาเป็นก้อนเลย <laughs> สายฟ้าเป็นก้อน ตอนนี้ผมมีแค่สี่ skill นะครับ แต่สามารถใส่ได้สูงสุดหก skill นะครับอ่านี่ยังเล่นได้ไม่ค่อยเยอะเนาะ เนี่ยมันก็ฟาร์มค่อนข้างง่ายนะครับ แต่ว่าในเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยเขาจะมีแจกพวก costume พวกสัตว์อะไรพวกนี้มันเลยเล่นง่ายขึ้นด้วยนะครับ ตอนที่เล่นเซิร์ฟไทยผมคิดว่าน่าจะยากกว่านี้นะครับ เพราะว่าไม่ได้แจกของนั่นเองนะ อันนี้เป็นสัตว์ขี่ที่ผมมีนะครับ เป็นก้อนเมฆ ก้อนเมฆหนอนนะครับ <laughs> ค่อยๆกระดึบนะครับ อ่ะ action skill ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี่นี่นี่อันนี้เพื่อนฮะ อันนี้อาชีพอะไร น่าจะอาชีพเดียวกับผมนะครับ ยิงเป็นเวทเหมือนกันเลย เนี่ยเป็นสายฟ้า น่าจะเหมือนกันครับ น่าจะเป็น Dark Wizard เหมือนกันนะครับ ในส่วนของฉากแผนที่นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะ เนี่ยผมว่าภาพน่ารักดีนะครับ แล้วก็ monster น่ารักดี แล้วก็กินสเปคไม่เยอะด้วยนะครับ เกมนี้นะ น่าจะเล่นกันได้แทบทุกคนนะครับ อันนี้เป็นภาพซูมระยะใกล้เนาะ จะเห็นว่า texture detail ต่างๆนะครับทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพื่อนๆสำหรับการรีวิว Luna Origin นะครับ ไว้เจอกันเดือนตุลานะครับสำหรับเกมนี้ผมคิดว่าค่อนข้างจะโอเคเลยทีเดียวเชียวนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จุ๊บจ้า